สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าน้องๆสภาเด็กและเยาวชนเขตบางกะปิ ต้องการที่จะเสนอหรือพัฒนาเขตบางกะปิของเรายังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ
ครับอยากเห็นการมีพื้นที่สาธารณะสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆของคนในเขตบางกะปิครับอยากให้เขาได้เอาไอเดีย มาทำกิจกรรมเอาไอเดียมาปล่อยได้มาพบเจอกันครับ
อยากเห็นถังขยะที่มีสี่สีครบทั้งสี่สีครับ ทั่วทั้งบางกะปิเลยครับ เพราะว่าเวลาเราเดินไปไหนเนี่ย เราก็จะได้แยกถังขยะแล้วก็แยกขยะได้ถูกครับผม
อยากเห็นคลองไม่เน่าเสีย แล้วก็มีน้ำที่มันใสสะอาดไม่มีขยะอยู่ในคลองค่ะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันรณรงค์ไม่ ต่อให้จะทิ้งขยะตรงพื้นก็ตาม แต่ว่ามันก็ไหลลงสู่คลองสู่แม่น้ำอยู่ดี ก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกันเก็บขยะไม่ทิ้งขยะลงนะคะ
ครับก็ที่อยากเห็นนะครับก็คืออยากเห็น การจราจรนะครับที่มันรวดเร็วมากขึ้นครับเพราะว่าผมตื่นเช้ามาก็7 โมงเนี่ยก็เริ่มติดแล้วก็อยากจะให้การเดินรถของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากขึ้นครับผม
หนูก็อยากเห็นความปลอดภัยในเขตบางกะปิมากขึ้นค่ะ แล้วก็อยากให้ธรรมชาติในบางกะปิเนี่ยมีเพิ่มขึ้นค่ะเพื่ออากาศที่สดใสขึ้นค่ะ
อยากเห็นกิจกรรมที่ผลักดันด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะ ทั้งเรื่องของศิลปะกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็การศึกษากับสิ่งแวดล้อมค่ะ
อยากเห็น ฟุตบาทที่สวยงามครับ การเดินริมถนนครับอยากให้ฟุตบาทที่ปลอดภัย ครับผม